สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับนัทนะครับ ISUZU Truck 4 Sale ครับ วันนี้เราอยู่กับรถหล่อหนึ่งคัน แต่ตอนนี้ถ่ายแบบชัดตื้นก่อนนะครับ จะยังไม่เผยให้เห็นโฉมความงดงามนะครับ แต่บอกเลยว่าเห็นลางๆก็ต้องรู้แล้วว่ามันสวยจับใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปกันเลย วันนี้ก็อยู่กับรถหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับ มาในโทนสีเทานะสีเทา แล้วก็มี กากเพชรหรือเกร็ดเพชรเล็กๆ แทรกอยู่ในเนื้อสีด้วยนะครับ ก็เพิ่มความ เงางามเป็นประกายนะครับ แต่งด้วยดาว4ดวงนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น FRR 210 แรงม้านะครับ เป็น 6 ล้อขนาดกลางนะครับ มีช่วงความยาวให้เลือกใช้งานกันถึง 3 ช่วงด้วยกัน ก็คือตัวสั้นชัสซี 4.3 เมตรนะครับ ตัวกลางชัสซี 5.5 เมตร แล้วก็ตัวยาวชัสซี 6.5 เมตรนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ คันนี้ก็จะไปหล่อแถวแถวจังหวัดพิจิตรนะครับ ผลงานจากเซลน้ำแห่ง ISUZU คิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนั่นเองนะครับ ต่อจากอู่ดังทางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชื่ออู่วันชัยการช่างนะครับ อู่นี้เขาก็จะเน้น งานเนียนกริบเรียบร้อยความสวยงาม นะครับ การเก็บงานที่ดียอดเยี่ยมนะฮะ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ก็เราก็ดูจากหน้างานหรือผลงานเขาจริงๆเลยนะครับนะก็เป็นงานช่างที่มีความ ประณีตนะครับ งดงามนะครับ นอกจากจะเป็นรถที่ใช้งานหนักแล้วนะครับ ความสวยงามก็เป็นสิ่งที่หลายๆท่านไม่อาจละเลยด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ต่อตัวถังมาแบบ กระบะดัมนะ ขนาดของกระบะดัมลูกนี้นะครับ ความกว้างใช้งานอยู่ที่2เมตร20นะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ5เมตร20นะครับ ส่วนความสูง1เมตร90เซนติเมตรนะครับ เป็นกระบะโลนะครับ หรือว่ากระบะ ดัมแบบฝาข้าง ฝาท้ายอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยก็ตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับ ด้วยวัสดุอลูมิเนียมและ วัสดุสแตนเลสรวมถึงโครเมียมนะครับ ที่เพิ่มความ มันวาว ส่องแสงเป็นประกายงดงามนะครับ บวกกับลวดลายของวัสดุ เป็นไงครับ โอ้โห ลาย VIP นะเนี่ย นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ที่เก็บผ้าใบด้านหน้าโปหน้านะครับก็เป็นสแตนเลสอย่างงดงามเลยนะครับบันได ทรงเหลี่ยมนะครับเนี่ยทรงเหลี่ยม มือจับประตูโครเมียมนะครับแล้วก็สองน่องครับสองน่อง ติดรูปปลาคาร์ฟนะครับสัญลักษณ์ VC ของอู่วันชัยนะครับมีสติกเกอร์ของทางอู่ ติดตั้งให้กระจกด้านซ้ายนะครับ เรามาดูชายบันไดกันบ้างฮะ นี่โหสวยจริงๆนะครับ เนี่ยเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดนะฮะ เนี่ยที่เหยียบบันไดเขาก็ติดตั้งแผ่นกันลื่นด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่มีแผ่นกันลื่นตรงนี้เวลาเหยียบขึ้นไป เน้นรายละเอียดดีจริงๆนะครับ เนี่ย ลาย VIP นะครับ ย้ำหมุดรีเวท ต้องบอกว่างามจริงๆนะครับ ครอบดุมดาวนะครับ แล้วก็ล้อชุบโครเมียม ยางสำหรับรุ่นนี้รุ่น R156 ใช้ของ Bridgestone นะครับ Bridgestone ขนาดกระทะล้อ 17.5 นิ้วแล้วนะฮะ เป็นเรเดียนแบบไม่ใช้ยางในไม่มียางในนะครับ นี่เบอร์ยางครับ 9.5 R 17.5 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูดิบ้างการตกแต่งนะครับ โอ้โหใต้กันชนนี่เขาจะใช้ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะ หรือว่าที่ก็ใช้อยู่ปัจจุบันนะฮะมันก็จะมีแบบ ทั่วๆไปเขาจะใส่แป๊บกลมมานะแต่ของอูวันชัยเนี่ย เขาจะเป็นแบบแป๊บเหลี่ยมๆแบบนี้เลย แต่สั่งได้ครับว่าจะเอาแป๊บกลมหรือแป๊บเหลี่ยมนะเราผลิตตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เขาก็ทำเพื่อให้เป็นแบบ เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของอู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย นะครับ ก็จะดูแบบ แตกต่างจากทั่วๆไปอะฮะ นะ เดินคู่ใต้กันชนโอบมาจนถึงด้านข้าง นะใต้บันไดเหยียบขึ้นรถเลยนะครับ มาดูกาดข้างกันบ้างนะครับ กาดข้างของเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะ ตรงกลาง VC สวยครบจบที่เราแล้วก็มี ดาวล้อมซ้ายขวา นะครับยาว จาก ด้านล้อหน้ามาล้อหลังนะครับ ผมชอบ เนี่ยกันโคลนเขาอะ โอ้ เขาพับเหล็กดีอะคือมันไม่ ด้านนอกมันไม่เป็นขอบที่จะบาดได้อะเขาพับเข้าไปข้างในเลยอะ เนี่ยเนี่ย เขาพับเข้าไปข้างในแล้วเขาลบคมด้วยมั้ง ที่ผมเอานิ้วจับดูนะ มันไม่คมอ่ะ ถ้าไม่พิถีพิถันอ่ะมันจะเป็น ขอบมันจะคมอ่ะแล้วมันจะบาดเอาได้ง่ายๆเวลาเราเช็ดรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ไฟข้าง เป็น LED นะ สีเหลืองกับสีแดงนะครับแล้วก็ ด้านใต้เขาจะเป็นไฟสีขาวมันก็จะส่องให้เห็นลงพื้นได้ด้วยอ่ะ มันก็จะเพิ่มความสว่างบริเวณใต้ไฟรอบๆรถแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยอ่ะ นี่ กันชนท้ายกันมุดอ่ะ นะครับ ตัดสีด้วย ดำเหลืองดำเหลืองเนาะ เขาก็ใช้เป็นเหล็กสีดำอ่ะแล้วก็เอาสติกเกอร์สีเหลืองนะครับ แปะตัดเป็นลายเพื่อแบบเตือน นะ เป็นสัญลักษณ์เตือนให้เห็นเด่นชัด เวลารถวิ่งมาจากข้างหลังนะครับ โอเคลงตัวอยู่นะครับ ดูด้านข้างก็ประมาณนี้ แล้วก็มีทับทิมสะท้อนแสงสีแดงนะ เนี่ย เต็มแนวความยาวด้านล่างเลยของด้านท้ายนะครับกรอบป้ายทะเบียน ไฟส่องป้ายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูไฟท้ายกัน รูปตัว C นะ ตัวไฟเบรกสีแดงมันเป็น LED ละ ไฟถอยก็เป็น LED นะอันนี้ แต่ว่าไฟเลี้ยวกับ ไฟถอยเมื่อกี้ผมพูดผิดขออภัยนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นหลอดไส้อยู่ไฟถอยก็เป็นหลอดไส้นะครับ ทั้งสองดวงเลย นะฮะ มีแค่ไฟเบรกสีแดงที่เป็น LED เรียบร้อย นะครับงานสแตนเลสเขาแบบโอ้โหแบบสวยงามสวยงามบอกได้เลยนะ เนี่ยขอบเขิบเขาเก็บงานด้วย ชิ้นงานสแตนเลสลวดลายสวยงาม มีเหล็กรางรถไฟพักฝาท้าย2จุดนะครับเนี่ย ฝาท้ายด้านบนก็ทำแบบซองเสียบยกออกได้เนาะ นะครับ แล้วก็มีแป๊บด้านบน เอาไว้เสียบ กันด้านข้างมันแบะมันป่องออกนะครับ เป็นเหล็กแป๊บกลม แล้วก็มีเหล็กแป๊บกลมเดินด้านข้างด้วยนะครับเวลาคลุมผ้าใบมันจะได้ไม่เสียดสีผ้าใบให้ขาดนะครับ โอ้ สวย โล่กลมนะครับนี่ ตัวนี้ เหมือนรูปดวงอาทิตย์เลยนะครับ ให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ มันงามสวยงามจับตาดีจริงๆนะครับโล่ปีก ล้อหลังกันบ้างนะครับ มีครอบดุมดาว ล้อชุบโครเมียมนะครับ อันนี้เดี๋ยวแว็ก ยางให้เงาๆสักหน่อยนี่ต้องมาดูนี่นี่นี่ดูนี่ ถังน้ำมันถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน ลายเกล็ดปลานะสแตนเลสลายเกล็ดปลา จุดที่มองเห็นยาก เราก็ยัง เน้นความสวยงามให้นะครับด้วยชิ้นงานสแตนเลส นะครับโอ้ส่องให้ดูส่องให้ดูครับ ก็สำหรับท่านที่ชอบรถแต่งไม่น่าจะผิดหวังนะ เป็นไอเดียได้นะครับถ้าชอบแบบนี้ก็ แคปหน้าจอกันมานะครับ บอกว่าผมจะเอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ แต่ว่าสำหรับ ระยะนี้นะครับไฟแนนซ์ก็ค่อนข้างจะ เข้มงวดสักหน่อยนะครับ ถ้าคนที่ชอบรถแต่งก็อาจจะต้องมีเงินดาวเยอะๆนะฮะ ขณะดาวน้อยๆอาจจะไปไม่ตลอดรอดฝั่งนะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวตอนนี้ก็แนะนำว่า ยังไม่ต้องแต่งเยอะนะครับเพราะว่าราคามันจะได้ไม่สูงโอกาสที่จะ จัดไฟแนนซ์ผ่านมันก็จะเยอะกว่านะครับ นะ ตอนนี้ดาวหลักหมื่นเรา ไม่พูดกันแล้วนะครับเพราะว่ายากครับ ต้อง เริ่มต้นด้วย อาจจะสักประมาณ เกือบแสนน่ะ8-9 หมื่นขึ้นไปนะครับ ถ้าหลักหมื่นน้อยๆตอนนี้โอกาส ลิบหลี่มากนะครับ เข้ามาดูภายในกันหน่อยนะครับ มีจอ Android ด้วยนะฮะอันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะอันนี้ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ อยากได้อะไรจัดให้ได้หมดนะครับแล้วก็จะมีติด กล้องหน้ารถให้ด้วยนะฮะกล้องหน้ารถนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ตามมาตรฐานครับของรถใหม่นะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้สวิตช์ PTO นะครับ ใช้ในการกดยกดัมนะครับแล้วก็ตัวนี้สวิตช์ เอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ USB นะเป็น USB A นะครับ ช่องเสียบนามบัตรนะฮะแล้วก็ control แอร์ต่างๆนะครับ แม่หน้าจอโอเคเลย Android เสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยว test ดูสิ อ๋อแต่มันน่าจะต้องเชื่อมต่อไอ้นี่ก่อน Wi-Fi ก่อนเนาะเราไม่ได้เชื่อมต่อเนี่ยมันขึ้นว่า คุณออฟไลน์อยู่ นะครับโอเคไม่เป็นไรเป็นลูกเล่นเฉยๆนะครับโอ้ดีดีดี ก็เพิ่มมัลติมีเดียในรถนะครับเนี่ย ไฟเพดานก็เป็น LED ส่องสว่างชัดเจนยามค่ำคืนนะครับหาของง่ายทำงานในรถได้ นะครับกล่องเก็บของนี่ แบบเปิดค้างไว้ได้ด้วยนะครับ มีแอร์แบ็ก1ใบนะครับที่พวงมาลัย ระบบเกียร์เป็น6เกียร์เดินหน้านะครับ ตัว210ก็ให้เกียร์ลูกใหญ่มานะ ใช้ในรถบรรทุก10ล้อเพลาเดียว FVM กันเลยทีเดียวนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับรถใหม่ป้ายแดงรถบรรทุก ISUZU ทุกรุ่น ตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับก็ ติดต่อ ISUZU Truck for Sale ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0895220077 นะครับ เรามีบริการรับจองออนไลน์ จัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งมอบฟรีทุกทิศทั่วไทยเราไปหมดนะครับ นะผมไปเองนะครับไปส่งรถอธิบายการใช้งาน แล้วก็สัมภาษณ์ความประทับใจ ลูกค้าที่ซื้อรถกับผมนะครับ เพื่อให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่และกำลังตัดสินใจจะซื้อรถใหม่สักคัน ได้มีข้อมูลในการตัดสินใจแล้วรู้ว่าการบริการของช่องเราเป็นอย่างไร นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนสวยงามอลังการขนาดไหน ก็อย่าลืม กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิป ดีๆคลิปใหม่ๆมานำเสนอกัน นะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าอยากให้เพื่อนๆได้รับชมก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะครับสุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะพูดคุยกันก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับอยากจะติชมหรือว่าให้ทำคลิปแบบไหน ต้องการข้อมูลแบบไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็นและขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้ในการติดตามรับชมนะครับ วันนี้เซลนัทก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ